สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องต้นไม้ประทับจิตมาแล้วนะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะมา ดูความแตกต่างของต้นกวักใบนางกวักใบโพธิ์ด่างกับนางกวักนะคะอ่าอันนี้เรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นนางกวักใบโพธิ์ธรรมดานะคะ อันนี้เป็นนางกวักใบโพธิ์ด่างนะคะ จะให้เพื่อนๆดูถึงความแตกต่างของเขาเลยนะคะ เรามาเทียบกันที่ใบเลยนะคะ ใบของกวักใบโพธิ์ด่างก็คือจะเป็นสีเขียว อ่า แล้วก็ออกสีเหลืองนะคะ อ่า แต่ลักษณะใบเขาจะคล้ายๆกันนะคะ แต่แตกต่างกันที่ลวดลายนะคะ อย่างนางกวักใบโพธิ์ อันนี้เป็นนางกวักใบโพธิ์ธรรมดาเขาจะสีเขียวไม่มีด่างเลยนะคะ ให้ดูทุกใบเลยนะคะ จะไม่ด่าง ส่วนนางกวักใบโพธิ์ด่างนะคะ เขาก็จะด่างทุกใบเลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตดู ลวดลายก็แล้วแต่ว่าจะด่างแบบไหน อันนี้จะเป็นด่างโดยธรรมชาติ เรียกว่าด่างโดยสายพันธุ์เลยนะคะ อ่า ให้ดูนะ เนี่ยดูทุกใบเลยนะคะว่า เขาจะด่างด่างของเขาเอง แต่ละใบก็จะด่างตามธรรมชาติของเขา ลวดลายก็จะต่างกันไปนะคะ แล้วก็จะเขียวทุกใบ ส่วนลำต้นนะคะ ลำต้นเขาก็จะออกต้นนี้ก็คือใบโพธิ์ด่างเนาะ ลำต้นเขาก็จะออก ออกเหลืองอ่อนนะคะ แล้วก็มีเขียวเข้มแซมแซมนิดนึงนะ เราเทียบให้ดูกันเลยนะ เผื่อว่าเพื่อนๆสงสัยเนาะ ตอนแรกจิตก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันเป็นคนละสายพันธุ์ อ่า อย่างต้นนี้เขาก็จะเขียวมากกว่านะคะ เราเทียบให้ดูเลยเนาะ ไปช้าๆ อ่า อันนี้ก็จะออกเหลืองๆ กวักใบโพธิ์ด่าง นะคะ เขาเรียกว่าด่างโดยธรรมชาติด่างโดยสายพันธุ์ของเขานะคะ ซึ่งถ้ามีหน่อแตกออกมาก็จะด่างแบบนี้นะคะ แต่ก็ใบจะเล็กกว่า แต่ลักษณะการเขาเรียกว่าการดูแลนะคะ การเพาะปลูกจะดูแลคล้ายๆกัน ก็คือเขาจะชอบร่มรำไรนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยการแตกหน่อนะคะ หรือไม่ก็สามารถตัด ตัดโคนตรงนี้ของเขาปักชำได้นะคะ นะคะ วันนี้ก็เอามาฝากนะคะ อ่า ความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ด่าง นั่นก็คือต้นนางกวักใบโพธิ์ด่างกับนางกวัก ธรรมดานะคะ ซึ่งราคาก็ต่างกันนะ อย่างต้นนางกวัก นางกวักเขียวนะคะ นางกวักธรรมดาจะอยู่ที่ราคาหลักร้อยนะคะ ร้อยถึงสองร้อย แต่อย่างนางกวักใบโพธิ์ด่างต้นนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่หลักพันนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ช่วง ช่วงราคาของตลาดนะคะ จริงๆก็เป็นไม้โบราณเหมือนกันนะคะ เพราะอย่างต้นนี้จิตก็ได้มานานแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นไม้ด่างพอดีกระแสไม้ด่างมาเราก็เลยได้รู้จักว่าเขาเป็นนางกวักใบโพธิ์ด่างนะคะ ตอนแรกก็เลี้ยงแค่ว่าเราชอบเฉยๆเนาะ แต่พอดีเขาไปอยู่ในกลุ่มไม้ด่างก็เลยรู้จักว่าอ๋อเขาเป็นไม้ด่างเนาะ วันนี้ก็เลยเอามาฝากนะคะ ความรู้เล็กๆเกี่ยวกับต้นนางกวักใบโพธิ์ด่างกับนางกวักธรรมดานะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ